โดยเลดี้แคที่เฟอร์กูสันครองชีวิตคู่กับเซอร์อเล็กซ์บรมกุนซือแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทั้งคู่พบกันระหว่างทำงานที่โรงงานพิมพ์ดีดและมีลูกชายด้วยกันสามคน ทว่าล่าสุดวันที่ หก ตุลาคมครอบครัวเฟอร์กูสันยืนยันข่าวกับ พี เอ ว่าเลดี้แคที่ได้เสียชีวิตแล้วด้วยวัย แปดสิบสี่ ปีเรารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ต้องยืนยันการจากไปของเลดี้ เคที่ เฟอร์กูสันเมื่อวานนี้ วันที่ หก ตุลาคม ซึ่งใช้ชีวิตโดยมีสามีของเธอลูกชายสามคนน้องสาวสองคนหลานสิบสองคน และเหลนหนึ่งคน ขณะที่แมนยูไนเต็ดอดีตสโมสรของเซอร์อเล็กซ์ได้ออกแถลงการร่วมไว้อาลัยว่า ทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และครอบครัวของเขาต่อการจากไปของเลดี้แคที่ เลดี้แคที่เป็นภรรยาคุณแม่พี่สาวย่าและย่าทวดผู้เป็นที่รัก และเป็นหอคอยแห่งความเข้มแข็งของเซอร์โอเล็กตลอดอาชีพการงานของเขา ทั้งนี้นักเตะแมนยูไนเต็ดจะสวมปลอกแขนดำเพื่อร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของเลดี้แคที่ในเกมพรีเมียร์ลีก ซึ่งพวกเขาจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้